คือแบบอย่างผู้นำล้ำสืบสี ท่านพ่อสุมาลี สุขสันต์ชมพูเหลืองเฟื่องฟุ้ง ผดุงการวจีหวานปราดเปรื่องเฟื่องละออ
งามกิริยา
งามดวงจิต
งามมิตรรัก
งามประจักษ์
งามหน้าที่
พลีสานต่อ
ซึ้งผูกพัน
สายใย
ใจถักทอ
ภาษาไทย มพ ขอบคุณค่ะ